โจโจลงมาจากเปที่โจ
โจบ่ต้องเหยียบเปโจขาลงเลย
มึงไม่ผูกพูสีไว้ที่เปนะ
โอเค ไปย้อนบิดย้อน บิดย้อนประสบภัย อีก อีก
ให้เสียง
อีก
ให้สัญญาณนะครับ
อีก
เวลาลง
ก็ ล็อก
เฮ้ยป่านั่นน่ะ
บิดล็อก ล็อกเลยล็อกตัวเลย
เอาลงตรงนี้เอา มันถึงไม่มีป่าเอา
ย้อนอีกย้อนอีก บิดบิดย้อนอีกย้อนอีก
พอพอ ป่าแล้ว
บิดล็อก
เอาเหรอ
เอารถ
เอาเอาโอเคเอาลงนี่ก็ได้เอา ทิ้ง ปกติจะต้องเป็นถุงเชือกนะครับต้องเข้าใจด้วยนะ โยนจากมาจากกลางอากาศเชือกคลองกันโอ้ยอายไทยบ้านเขา ลงกับอะไรบ้านเชือกงั้นมันคลองอยู่ทั้งอากาศ
เอาห่อลงมาจอดก่อนแล้วค่อยเช็คไม่ขึ้นได้ไหม
เดี๋ยวยังมือประสบภัย
ย้อนผู้ประสบภัย
พร้อม พร้อม ย้อน
ก็คือเราจะลงจุดไหนก็ตามนะครับที่มันมีอุปสรรค หรือถ้าไม่มีอุปสรรคเราก็ไปจนสุดทางเลยเพราะเราตั้งระบบไว้พร้อมแล้ว นะครับ
รับผู้ประสบภัย
รับผู้ประสบภัย
เอามามอนเลยล็อก ไปลง